ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สวรรค์เรืองรองตอนที่ 28 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
มารทั้งหลายต่างก็อยู่บนสวรรค์ชั้นนี้เช่นมารที่มาแย่งที่ประทับนั่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันที่พระองค์ตรัสสู้ก็เป็นมารที่มาจากสวรรค์ชั้นนี้มารนั้นมีห้าประเภทคือหนึ่งกิเลสมารมารคือกิเลสสองขันธมารมารคือขันธ์ห้าสามอภิสังขารมารมารคือบุญบาปสี่เทวปุตตมารมารคือเทวบุตรห้ามัจจุมารมารคือความตาย สำหรับมารที่เป็นเทวบุตรนี้อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้เท่านั้นอายุของเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้อยู่ที่สิบหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีทิพย์ซึ่งจะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ล้านปีของโลกมนุษย์เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนของ เทวดาชั้นนี้นั้นเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ปีของโลกมนุษย์สำหรับตัวอย่างของผู้ที่ได้มาเกิดยังสวรรค์ชั้นนี้คือนางสิริมา โดยมีเรื่องเล่ากันว่านางสิริมานั้นเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างงดงามเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลมากมาย นางได้รับการยกย่องว่าเป็นหญิงงามประจำเมืองของกรุงราชคฤห์อยู่มาวันหนึ่ง เกิดไปทำร้ายนางอุตราซึ่งเป็นธิดาของปุณณเศรษฐีและเป็นภรรยาของสุมนเศรษฐีบุตรแต่ฝ่ายของนางอุตราหาได้มีความโกรธใดๆไม่เนื่องด้วยนางเป็นผู้มีจิตใจสูงส่งเป็นอุบาสิกาผู้สำเร็จถึงโสดาบันกลับเป็นฝ่าย ช่วยเหลือนางสิริมาด้วยการปกป้องไม่ให้พวกทาสีหรือทาสผู้หญิงของนางเองเข้ามาทำร้ายนางสิริมาอีกด้วยด้วยเหตุนี้ทำให้นางสิริมาเกิดรู้สึกความสำนึกผิด จึงกล่าวขอโทษต่อนางอุตราและต้องการให้นางอุตราพึงพอใจในตนเองนางสิริมาจึงทูลขอขมาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เสด็จมาเสวยพระกรยาหารพร้อมกับเหล่าภิกษุสาวกที่บ้านของนางอุตราในวันนั้นเองนางสิริมาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เพราะได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพึงชนะคนโกรธด้วยการไม่โกรธพึงชนะคนไม่ดี ด้วยความดีพึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้พึงชนะคนพูดหล่อและด้วยคำจริงนางสิริมาเมื่อบรรลุโสดาบันแล้วก็ทูลนิมนต์ให้พระผู้มีพระภาคเจ้ามาเสวยพระกรยาหารในวันรุ่งขึ้นยังเรืองแห่งตน ในเช้าของวันถัดมานางสิริมาได้ถวายทั้งพระกรยาหารและทานอื่นๆเป็นอันมาก แล้วตั้งอัตถกภัตหรือภัตตาหารเพื่อพระภิกษุสาวกแปดรูปไว้เป็นประจำยังบ้านของตนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระภิกษุแปดรูปก็ไปรับสังฆทานที่บ้านของนางเป็นประจำโดยอาหารที่นางสิริมาจัดถวายพระภิก สู่รูปหนึ่งนั้นย่อมเพียงพอสำหรับภิกษุสหายรับ สามถึงสี่ รูปด้วยเหตุนี้นางถวายอาหารแด่พระภิกษุสาวกด้วยการจ่ายทรัพย์วันละสิบหกกหาปณะหรือหกสิบสี่บาท ต่อมาอยู่มาวันหนึ่งพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งได้มาฉันภัตตาหารในบ้านของนางแล้ว ได้เดินทางต่อไปยังวัดแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างไกลประมาณสามโยชน์หรือสี่สิบแปดกิโลเมตร ครานั้นเมื่อรบภิกษุรูปนี้ได้เดินทางมาถึงวันดังกล่าวแล้ว เหล่าพระภิกษุในวัดนั้นได้ถามยังพระภิกษุรูปนั้นว่าท่านผู้อาวุโสท่านไปรับภิกษาหรืออาหารที่แห่งใดงั้นหรือพระรูปนั้นตอบกลับว่า ผมไปฉันอัตถกภัตของนางสิริมา เหล่าพระภิกษุในวัดนั้นถามต่อว่าท่านผู้อาวุโส นางสิริมาถวายของที่น่าพึงพอใจหรือไม่พระรูปนั้นจึงกล่าวสรรเสริญนางสิริมาว่า ผมไม่สามารถที่จะบรรยายอาหารของนางได้นางทำถวายได้อย่างปราณีตเป็นอันมากปริมาณอาหารที่พระภิกษุรูปหนึ่งได้รับนั้นเพียงพอแก่พระภิกษุสามถึงสี่รูปเลยทีเดียว แต่การได้เห็นนางนั้นดียิ่งกว่าสิ่งใดด้วยเหตุที่ว่านางผู้นี้เป็นหญิงงามยิ่งนัก เมื่อนั้นเองที่มีพระภิกษุรูปหนึ่งได้ฟังคำสรรเสริญถึงนางสิริมาก็บังเกิดความหลงไหล รักใคร่ในตัวของนางสิริมาแม้จะยังไม่มีโอกาสได้พบหน้ากันเลยด้วยซ้ำพลางเกิดความคิดขึ้นมาว่าสมควรที่ตัวเราจะไปพบนางสักคราหนึ่ง จากนั้นจึงบอกว่าตนเองนั้นมีจำนวนพรรษาที่มากกว่าพระรูปอื่นเนื่องด้วยการที่จะไปรับสังฆทานนั้น จะต้องได้รับตามพรรษาของพระที่แก่กว่าหรืออ่อนกว่ากัน จากนั้นจึงถามลำดับกับพระภิกษุรูปที่จะไปรับสังฆทานทำให้ทราบว่าในวันพรุ่งนี้ตนเองนั้นจะเป็นพระสังฆเถระหรือมีอาวุโสกว่าพระรูปอื่นที่จะไปฉันยังที่บ้านของนางสิริมาเมื่อทราบความดังกล่าวแล้วจึงตัดสินใจหยิบบาตรและจีวร ของตนเองแล้วหลีกเร้นไปจากบริเวณนั้น เพื่อมุ่งสู่ไปยังวัดที่อยู่ในตัวเมือง ในเช้าวันรุ่งขึ้นพระรูปนี้ก็ได้ไปยืนรอคอยที่โรงพัดหรือโรงฉันแต่เช้าตรู่แล้วได้เป็นพระสังฆเถระไปรับสังฆทานที่บ้านนางสิริมา